สวัสดีค่ะ พบกับ Sonya Variety นะคะ มาอัปเดตเรื่องของคนพิการกันบ้างนะคะ ข่าวดีสำหรับคนพิการขยายเวลาปล่อยกู้เพื่อประกอบอาชีพไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ไม่มีดอกเบี้ย พักหนี้ให้อีก หนึ่ง ปีค่ะ เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประชุมคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ซึ่งมีนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธาน ได้มีอนุมัติขยายระยะเวลาการกู้ยืมเงินเพื่อประกอบอาชีพกรณีฉุกเฉินของกองทุนพัฒนาและส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการจากเดิมที่หมดเขตเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม หกสี่ ขยายไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะสำหรับรายละเอียดของการกู้ยืมดังกล่าว จะปล่อยกู้รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกัน ไม่มีดอกเบี้ย และพักหนี้ให้ไม่ต้องจ่ายอีก หนึ่ง ปีนะคะ ผู้พิการที่สนใจสามารถยื่นคำร้องผ่าน สอง ช่องทางคือ หนึ่ง ยื่นออนไลน์ เว็บไซต์ อี ฟัน ดอท ดี อี พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ แล้วก็ สอง ยื่นด้วยตนเองนะคะ ที่กรุงเทพมหานครก็ที่ศูนย์บริการเบ็ดเสร็จณจุดเดียวสำหรับคนพิการกระทรวงการพัฒนาสังคมนะคะ ที่ต่างจังหวัดก็ศูนย์บริการคนพิการประจำต่างจังหวัดสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทุกจังหวัดนะคะ สอบถามเพิ่มเติมโดยสายด่วนที่พม.โทร หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ นะคะ Sonya Variety ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ Sonya Variety และ Sonya Variety Group ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ